สวัสดีครับอยู่ในช่อง Mr. Balon นะครับ วันนี้อยู่กับเจ้า New Vespa 946 นะครับ วันนี้จะมารีวิวลูกค้านำมาแต่งนะฮะ เป็นรถที่บานปลายอีกหนึ่งคันนะครับ ให้ดูความเงางามของรถก่อนนะฮะ นี่ อาจจะเป็นรถที่ ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะครับ แต่ก็พอมีเข้ามาให้เห็นนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว limited ซะด้วยนะครับ ลูกค้าอยากเข้ามาบิ้วให้แบบว่า ให้มีความน่าสนใจมากขึ้น เรามาดูฝั่งนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตอนแรกกะจะมาแค่แบบว่า service ใส่ล้อใส่ยางใส่โช้คนะฮะ เนี่ยครับ อยู่กับเรานานไปก็เนี่ยฮะออกมาอย่างที่เห็นเลย ครับ นะยางจะใช้เป็น Pirelli Angel Scooter นะครับ แล้วก็ด้านนี้จะมี โช้ค Cilioni นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสำหรับของ 946 เลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ 3 จุดนะ มี Compression Preload มี Rebound นะครับ นุ่มมาก แล้วก็ดิสเบรกตัวนี้จะเป็นดิสเบรก Cilioni T4 นะครับ ครอบ arm เป็นตัว 3D 3D จะแพงกว่าตัวปกติทั่วไปนะฮะ เพราะว่าเนี่ยครับ เป็นคอลเลกชันของครบรอบ 10 ปีนะ แล้วก็จะมีขาจับปั๊ม JS นะครับ แล้วก็มีปั๊มเบรก GP4RX นะฮะ เป็นตัว100 มิล เงางามมาก ชิ้นนี้ก็ราคาขึ้นเรื่อยๆนะฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ รีบติดต่อเข้ามานะครับ <laughs> แล้วก็จะมีชุดสายถักของเอิร์นนะฮะ แล้วก็จะมีหัว45ของเอิร์น ภาพกว้างๆว่า นี่แค่ข้างหน้านะ ยังสวยขนาดนี้ แล้วก็อันนี้ครับไหลมาไหลมา แล้วก็แข้งเป็นชุบโครเมียมนะครับ ขาตั้งก็จะเป็นชุบโครเมียม แล้วก็จะมีปิดแข้งมันก็มี air intake ของ Cilioni นะครับ อาจจะไม่ค่อยแลแต่ว่า ใส่แล้วสวยงามลงตัวนะฮะ ก็มีน้อยแบรนด์ที่ผลิตยังผลิตอยู่นะครับ แล้วก็มาชุดปั๊มเบรกด้านหลัง เป็น Brembo Racing 2 pot นะครับ เป็นสีนิกเกิล แล้วก็นี่เลยไฮไลท์ของเรา นี่ครับ ดิสเบรกสำหรับ 946 พูดได้เลยว่าเป็นแบรนด์เดียวที่ทำอยู่ตอนนี้นะฮะ นี่เพราะว่าจะมี ABS ด้านหลังนะครับ รุ่นอื่นจะมี ABS แยก อันนี้จะมี ABS ในตัวนะครับสำหรับ 946 เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ชุดสายถักของเอิร์นแล้วก็มีหัว 90 ของเอิร์นนะครับ แล้วก็มีโช้คหลัง โช้คหลังจะอยู่ด้านในซ่อนเอาไว้นะฮะ ไม่ให้เห็น <laughs> ล้อตัวนี้เป็น Sport Classic ของ Cilioni นะครับ ตัวนี้เป็นสีที่สั่งทำพิเศษนะ ปกติล้อจะเป็นสีเงิน แล้วก็หมุดจะเป็นสีดำ ลูกค้าบอกว่าผมชอบสีเงิน เราก็เลยน่ะ สั่งผลิตให้ได้ครับนี่เลย ขอแค่ล้อได้เราทำให้ได้ทุกอย่างนะครับ นี่ ท่อก็เป็นท่อรีมูสนะครับ รีมูสตรงรุ่นของ 946 นะครับ อันนี้ลูกค้าใส่มาก่อนหน้านี้แล้ว Sport Classic จะเป็นลายอย่างนี้ เป็นลายแรกๆของเซโลนี่ที่ทำออกมานะครับใส่ให้มันดูมีความคลาสสิกมากขึ้น ให้รถดูมีเรื่องราวมากขึ้นนะครับให้เหมาะ946แล้วก็มีอีกหนึ่งชิ้นที่แพงมากๆนะฮะ นี่เลย มีรถว่าธรรมดาไปอันนี้มีกระเป๋าด้วยเป็นกระเป๋าตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ ราคาใบนี้ก็จะประมาณ5หลักนะครับ ขอไม่บอกราคานะบอกแค่5หลักพอนะครับแค่กระเป๋าใบนี้นะ มีรถมันธรรมดาไปครับเราต้องมีอ c เซสซอรี่ของเขาด้วยนะฮะ ให้ดูความสวยงาม นี่นะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่มี 946 เก็บไว้สะสมไว้และอยากแต่งนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้รุ่นของ Vespa นะครับตัวไหนก็ได้นะครับที่อยากจะแต่งนะ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ Mr. Balon นะครับ โปรโมชั่นมีให้ทุกคันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ